ทุกคนเข้าป่าไปด้วยกัน มาดู มาเจอเห็ดจ้ะ อลังการมากเลยจ้ะ ดูจ้ะ แค่นี้เองจ้ะ ขอนเดียวจ้ะ ดูจ้ะ ดูว่ามันเป็นยังไง โอ้โห เมื่อวานก็มาแต่ไม่เห็นนะจ๊ะ วันนี้เห็นขาวจนโพลนเลยเข้ามาดู ป๊าด แจ็คพอตแตกจ้ะ หมานอีกแล้วจ้ะ หมานอีกแล้วจ้ะ โห ไม่คุยมาก ไม่พร่ำทำเพลง เก็บจ้า เก็บ เก็บจ้ะ เอายังไงก่อนดี โอ้โห งามมาก เห็ดนางฟ้าเยอรมันจ้ะ โอ้ย โอ้ย มือไม้สั่นหมดเลยจ้ะ กำลังอ่อนๆ เลยจ้ะ เจ้าถิ่นยังไม่เอาเลยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย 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 เจ้าที่เจ้าทางให้ลูกอีกแล้วจ้ะ ขอนนี้หน้าหนาวก็เกิดนะจ๊ะ นี่จ้ะ ช่อนี้ ช่อนี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อลังการมาก อลังการมากจ้ะ ดูจ้ะ ดู ดูว่ามันเป็นยังไง โห อ่อนๆ วันนี้ได้เห็ดไปต้มยำจ้ะ เก็บจ้ะ เก็บ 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 เก็บจ้ะ งัดอีกขอนนี้มาให้ดู นี่จ้ะ อ่อนๆ ไม่ตัดขาจ้ะ ไปตัดที่บ้าน รีบเก็บจ้ะ เดี๋ยวยุงหามเข้าป่า โอเคจ้ะ นี่จ้ะ ตรงนี้จ้ะ โห ทำเวลา ทำเวลาจ้ะ บาน ถ้าได้ตูมก็จะดีอะจ้ะ แต่ก็โอเคอยู่จ้ะ โอเคมากเลยจ้ะ เอาตะกร้ามาไว้ทางนี้ เดี๋ยวดูอีกก้อนนี้จ้ะ ดู นี่จ้ะ โห งามมากเลยจ้ะ โห เต็มตะกร้า ขอนเดียวเต็มตะกร้า ขอนเดียวเต็มตะกร้าจ้ะ เต็มแล้วจ้ะ เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ โอ้ย โอเคจ้ะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ คนเข้าป่าขอเก็บก่อนนะจ๊ะ ขอเก็บจ้ะ โห อลังการมาก ดูจ้ะ ใครที่ชอบกินเห็ดเก็บเห็ดน่ะจ้ะ เข้าป่าไปได้เลยจ้ะ ตอนเนี้ยที่ป่าเยอรมันเห็ดนางฟ้าหน้าร้อนน่ะมันออกแล้วจ้ะ ออกให้ได้ทุกคนได้เก็บได้กินจ้ะ อยู่นี่ไม่อดไม่อยากจ้ะ อยากได้กินเห็ดก็ได้กิน อยากได้กินของป่าก็ได้กินจ้ะ อีกหน่อยก็เห็ดผึ้งหวานออกจ้ะ ตอนเนี้ย งั้น เข้าป่า ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ อู้ อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ย เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ เต็ม ใจสั่นมือสั่น โอ้ย ไม่คิดว่าจะเจอขนาดนี้จ้ะ โอ้ย โอ้ย เต็มตะกร้าเลยจ้ะ ได้ นี่จ้ะ ขอนเดียว บานอลังชังเต็มเลยจ้ะ โอ้ย เดี๋ยว ดูแล้วเจ้าถิ่นยังไม่นั้นหรือนั้นไปแล้วก็ยังไม่รู้ แต่จะฉีกดูแล้วยังไม่เห็นเจ้าถิ่นจ้ะ แต่คาดว่ายังจ้ะ หรือจะโดนแล้วก็ไม่รู้ โดนก็ไม่เป็นไร แบ่งเจ้าถิ่นกินมั่ง เรากินมั่ง เดี๋ยวเอาไปต้มยำเย็นนี้จ้ะ โอเคจ้ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้งที่อยู่ประเทศไทยและอยู่เยอรมันจ้ะ นี่เห็ดนางฟ้าป่าเยอรมันจ้ะ จ้า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า